แชมป์มวยที่สร้างประวัติการค่าตัวสูงสุดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เขินบ้างก็ไม่อยากเขินดีกว่าครับ
เพราะมันเป็นเรื่องจริง
ครับผม
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวอย่างเดียว เดี๋ยวนะคะเทพเจ้าสายฟ้าแล้วเขาประกาศตัวว่าเขาเป็น เอฟ ซี เนี่ย
อ่า
ครับ
ทรอเชียวนะ
ก็ตกใจผมเป็นคนที่ชอบดูหนัง อเวนเจอร์พวกอะไรอย่างนี้แล้วแบบ
อ่าอ่าค่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างนี้นะ
ใช่อะไรเงี้ยผมเพราะว่าฉายาผมคือ
ค่ะ
The Iron Man
อ
อ่า
ใช่ครับ
่า
ในวงการมวย
ใช่ครับได้ติดตามเขาได้กดไลค์เขาแต่ไม่เคยกล้าทักอะไรเงี้ยจนจู่ๆน่าจะตอนเช้าวันวันวันไหนสักอย่างเนี่ยเขามา
ค่ะ
follow ใช่เหรอ
ตัวจริงเปล่า
ผมก็กดเข้าไปดูไปห้าสิบเก้าล้านผู้ติดตาม
โอ
อ่ากด follow เขา
้ งั้นชัวร์แน่เลยอ่ะ
มันก็ต้อง
ชัวร์แล้วล่ะ
ต้องจริงแล้วแหละ
ได้แน่นอน
ตัวตนคริสแฮมเวิร์ธแน่ๆ
ค่ะ
ไม่รอช้าเนี่ยโอ้โหผมติดตามตลอดแล้วปลื้มมากก็ทักไปขอบคุณที่มาติดตามผมนะอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อ่า
ทักไป
ค่ะ
เขาก็ตอบกลับมาก็นู่นนี่นั่นอ่าคุณคือแชมป์ อ่านักต่อสู้ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยฉัน ดูคุณอยู่ตลอดอย่างเงี้ยอะไรประมาณก็พูดคุยกันจนเขา
อ๋อ
ผมจะชกเขาก็อัดคลิปอวยพรผม
โอ้
มาให้
โอ้โห
ย
มันเป็นปลื้มเนอะเราเคยปลื้มแล้วเขาเป็นระดับฮอลลีวูด
กรี๊ดอ่ะ ใช่ใช่ค่ะละจริง
ใช่
อ่ะ
จริง
โอ้โหตะลึงครับเพราะว่าเราเราคิดว่าเราคนเล็กๆคนหนึ่งอะที่แบบเอาเฉพาะแค่ประเทศเราอะดาราดังๆอะ เขายังไม่เคยมองเห็นเราเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่นี่แบบยิ่งใหญ่จริงๆอะก็เลยแบบรู้สึกดีใจมาก
อืม ไม่ใช่แค่วงการดารานะครับวงการกีฬาด้วยกันเองอันนี้จากหมัด
ใช่ นักบอล
ก็เยอะเยอะมากตั้งแต่เข้าวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยก็ตั้งบอลลโลตีการ์ดของเมสซี่ก็เมสซี่ส่งเสื้อมาให้
เมสซี่นี่แบบส่งเสื้อมาให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็
ยังไงไม่ไม่ทำไมอยู่ดีเขาถึงส่งเสื้อมาให้
ลิเจ ผมอะรู้จักกับบริการของเขาก็ได้บอกว่าผมมีสักครั้งหนึ่งที่ได้ไปเจอเมสซี่ได้แบบขอขอเสื้อเขาเปิดคลิปผมชกให้เมสซี่ดูอะไรเนี้ย
ค่ะ
ไอ้เนี่ยเมสซี่ก็ส่งมาแล้วก็เขาบอกว่าว่างเมื่อไหร่ให้มาไมอามี่
อืม
ว้
โอ
ใช่
าวก้รี๊ดสุดๆแต่จริงๆต้องบอกว่ามวยไทยเราเป็นมวยที่คนทั้งโลกอะค่ะเขาจะทึ่งแล้วก็ติดตามอยู่โดยตลอด
ครับมวยไทยคือต้องอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วอะไรคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึงได้โดดเด่นหรือดังออกมาจากแบบออกมาจากคนอื่น
อืม
ผมคิดว่าด้วยสไตล์ของผมที่ไม่เหมือนใครแล้วก็คงไม่มีใครอยากเหมือน
ค่ะ
ยังไงยังไงยังไง
<laughs> ทำไมล่ะ
มัน มันบ้าแบบมันโดนอาวุธอะไรก็ไม่สะทกสะท้านอะไรเงี้ยกวนเขาประมาณบ้านๆเงี้ยต้องประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ๆเล่นหน้าเล่นตาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือ จนถูกใจต่างชาติก็เปิดตัวก็จะมีหาเลือกเพลงที่มันเต้นแบบบ้านๆนะไม่เอาแบบถ้าไม่เต้นไม่มีทรงอ่ะคือแค่ผมจะเปิดตัวแบบเต้นมาก่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
นี่อยากให้โยกดูตรงนี้เลย
แล้ว
ได้ไหมคะขอดูสักนิดนึง
นะ
มันก็โยกมั่วครับเหมือนเราไปมั่วหน้างานเขาอะ
<laughs>
คือ feel ไหนได้ก็เต้นมาเปิดตัวก็ผมคิดว่าจุดประสงค์หลักก็น่าจะเป็น
การเรียก
สไตล์แล้วก็คางที่แข็งอะ ผมโดนเตะก้านคอหรือโดนอะไรเงี้ยไม่หลับ
อ่า อืม
อ๋อ
คนก็เลยแบบคนต่างชาติมันก็งงเฮ้ยลูกนั้นคุณต้องน็อกนะ
อ่า
แล้วแบบคุณยังต่อยตัวเองอ่ะพอเขาต่อยเราใช่ไหมผมก็ต่อยตัวเองกลับ
โอ
อืม
แล้วเข้ามาอีกเหมือนแบบอย่างเนี้ย
้
เหมือนกับท้าทายเหมือนกันนะ
เนี่ย
ยียวนหน่อยๆอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่แล้วถามจริงเวลาที่แบบเราแบบโดนแล้วก็อืมล้อเล่นไม่เจ็บเหรอคะ
มีมีไฟท์หนึ่งครับผมโดนอาวุธคู่ต่อสู้แหละมันฉีกข้างในแต่ไม่รู้ว่าฉีกเพราะอะไรผมก็ไปดู replay มันก็ต่อยไม่ได้หนักนะทำไมมันถึงแตกวะอ๋อผมไปทุบตัวเอง
อืม อ้าว
มันก็เลยฉีก
เอ้า
ข้างใน
<laughs>